โทรศัพท์ก็มีแต่หน่วยงามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางสาวนวลก็นั่งรอถ้าทางร้านเพิ่นซ่อมโทรศัพท์ให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยู่ใกล้ถนนหนทางนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันสิได้บ่ ทางสาวนวลก็ให้เพิ่นอัปโหลดเมนูหรือว่าเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบเนาะ มาให้ทางสาวนวลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาฮอดเฮือนเนาะ ทางสาวนวลก็เปิดเบิ่งเนาะ เปิดเบิ่ง สาวนวลก็คิดว่ามันสิได้ แล้วก็ใช้งานได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิมาตั้งเฟซบุ๊กใหม่ เข้าไปเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะ ทางสาวนวลก็อยู่เฮือนอยู่ซาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าซ่อมรถซ่อมรางแล้วเนาะ มื้อนี้ก็บ่กล้าออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่กล้าออกข้างนอก กล้าออกแต่แถวใกล้ๆ หั้นน่ะเนาะ บ่กล้าออกเดินทางที่ว่าไกล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางสาวนวลก็คิดว่า ถ้าไปเนาะ รถที่เฮาซ่อมให้ใหม่ ก็ย้านมันเป็นมันตายอยู่ในเถาะในทางแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยยุติเดินทางไกลเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าทางสาวนวลก็สิออกไปข้างนอกอยู่ แต่คือออกไปตลาดเซโน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปที่ตลาดเซโนเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ลมกันอยู่เฮือนอยู่ซาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปก็ยังอยู่ในเฮือนนี่ล่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ ทางสาวนวลก็ว่าสิไปตลาดคือหยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิไปซ่อมโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าความจำเต็ม หรือว่านั่นล่ะเนาะ ก็เลยแบบลบข้อมูลออก บัดนี้มันมีปัญหาเข้ากูเกิลอิหยังบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบสิให้ทางร้านเพิ่นแก้ไข หรือว่าแก้ปัญหาให้ทางสาวนวลเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิได้บ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <sighs> เมื่อยหลายสาวนวลก็เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์นี่ก็เป็นมาหลายมื้อแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบยาก ก็เลยว่าสิให้ทางร้านเพิ่นเช็คเบิ่งว่าสามารถแก้ไขได้บ่ ถ้าบ่ได้ก็คือแบบถิ่มเบิดทั้งเครื่องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แบบอยู่เฮือนอยู่ซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปีใหม่สิมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอให้ทุกๆ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีโชคมีชัยในเทศกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถรางเดินเถาะเดินทางเนาะ ต้องมีสติ ห้ามกินของมึนเมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเที่ยวไปหลิ้นก็แบบมีสติ ไประมัดระวังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ทางสาวนวลก็สิออกไปทางตลาดก่อน เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันอีกทีหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางฮ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิซ่อมได้บ่ หรือว่าพิจารณาได้บ่ ถ้าแก้ไขได้ สาวนวลก็โอ้ย โคตรดีใจแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็มาฮอดมาถึงที่ฮ้านเซโนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือถนนหนทาง หรือว่าอยู่ตลาดเสรีนี่แหละเนาะ เพราะว่าทางสาวนวลมาซ่อมโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ได้ใหม่ๆ เด้ ทางสาวนวลก็เนาะ อยากได้แบบความจำดีๆ และความจำหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือความจำบ่ได้เนาะ มันก็ต้องได้ คือว่าทำคลิปอิหยังก็ มันก็บ่สมบูรณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือตลาดเซโนเนาะ สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ตลาดเซโนสามแยก ก็เลยนั่งรอหรือว่านั่งถ้าทางเจ้าของฮ้านเพิ่นซ่อม แล้วก็เช็คเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ รถรางครับ ฮ้านรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็เนาะ ทางสาวนวลก็อยู่สามแยกลงสะหวันนะเขต แล้วก็ไปทางเวียงจันทน์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาซ่อมอยู่ฮ้านอยู่ริมทางละพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็รอบบ่ายๆ เนาะ โอ้ เจ้าของฮ้านเพิ่นก็กำลังเช็คหรือว่าเบิ่งโทรศัพท์ของสาวนวลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ โทรศัพท์เนาะ มีแต่หน่วยงามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นตาอยากได้เนาะ โอ้ ราคากะสิประมาณ มีรุ่น 5,000 หลักหมื่นขึ้นไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมื่นบาท แล้วก็โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากได้เนาะ ตัวนี้ก็งาม คือว่าละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อิงตามสภาพหรือ จั่งใดก็ลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าทางสาวนวลนี่สิซ่อมโทรศัพท์สำเร็จบ่เนาะ ถ้าบ่ได้ก็โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด ลุ้นกันไปพ่อแม่พี่น้อง ไปซ่อมอันโทรศัพท์ ไปซ่อมโทรศัพท์อยู่เซโนพู้นละพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็มาแบบบ่ให้เพิ่นนั่นน่ะ เกี่ยวกับข้อมูล หรือว่าของส่วนตัว เพราะว่าทางสาวนวลก็ให้เพิ่นเบิ่งแบบจั่งใดได้ แบบลบล้าง แล้วก็แบบข้อมูลที่มันเกี่ยวกับโทรศัพท์นี้เนาะ ล้างออกเบิดเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็ให้เพิ่นอัปโหลดเมนู หรือว่าเฟซบุ๊ก หรือว่ายูทูบเนาะ มาให้ทางสาวนวลพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาฮอดเฮือนเนาะ ทางสาวนวลก็เปิดเบิ่งเนาะ เปิดเบิ่ง สาวนวลก็คิดว่ามันสิได้ แล้วก็ใช้งานได้พ่อพี่น้องเอ้ย สิมาตั้งเฟซบุ๊กใหม่ เข้าไปเนาะพ่อพี่น้องนี่ เข้าไปทางนี่ ยูทูบเนาะ นี่พ่อพี่น้องก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ มันบอกว่ามีข้อผิดพลาด มีข้อผิดพลาด ทางสาวนวลก็แบบมันฮ้อนแน่ อากาศมันฮ้อนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ไหวเนาะ นั่งถ่าตั้งนาน ให้เพิ่นเช็คเพิ่นเบิ่งหั้นล่ะ ล้าง แล้วก็เลยว่าสิมาตั้งอิหยังเองพ่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้มันเกิดปัญหาข้อผิดพลาดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิแก้แนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ เกิดปัญหาข้อผิดพลาดเนาะ ก็เลยแบบบ่ฮู้ทางสิเฮ็ดพ่อพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ไปซ่อมแล้วก็บ่ได้ มีแต่ถิ่มเท่านั้นพ่อพี่น้องเนาะ อาจสิบ่ได้หั้นล่ะ เพราะว่าทางสาวนวลก็ลืมบอกว่า โอ้ เช็คเบิ่ง หรือว่ากดเบิ่งว่ามันใช้งานได้บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็เอามาปุ๊บปั๊บพ่อพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนแฮงก็เลยลืมตัวไปว่า เช็คเบิ่งเรียบร้อยจั่งค่อยกลับบ้านเนาะ ก็คือว่าเฮาบ่รอบคอบเอง แต่ว่าไปทางร้านเพิ่นอาจสิแก้ไขให้อีกเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้มันเป็นหยังพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางเพิ่นว่า เดี๋ยวอัปโหลดแล้ว เดี๋ยวเจ้าเมือนำทางอาจสิได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ทางสาวนวลก็มาก็ โอ้ แก้เสื้อแก้แพรออกแล้วก็มาเปิดเบิ่งคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง หมุนแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้พ่อพี่น้องเนาะ เกิดปัญหาหยังบ่ฮู้ นี่ เกิดว่าเกิดข้อผิดพลาดสิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย <sighs> เนาะ บ่ฮู้ความแก้ไข ทางสาวนวลก็บ่เก่งด้านโทรศัพท์พ่อพี่น้องเอ้ย สิเป็นแน่ก็คือเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กติดตั้งได้เอง และก็ยูทูบ ยูทูบนี่ก็ยังเสี่ยงเนาะ ที่ว่าเฮาสิมาตั้ง หรือว่ารหัสจีเมลของเฮาเองหั้นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็หนักสุดเนาะ แบบมาพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ย บ่จักรถขี่ และก็บ่จักโทรศัพท์พ่อพี่น้องเอ้ย มาพร้อมกันเนาะ ทางสาวนวลก็แก้ไขยากเนาะ ก็คือว่า โอ้ย ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ ก็หลายคนว่า โอ้ย สาวนวลคือสิไปเที่ยวไปหลิ้นบ่เนาะ สาวนวลเคยตอบ FC อยู่ว่าสาวนวลอยู่บ้าน คือสิบ่ได้ไปไสดอก อีกอย่างเฮาก็อยู่เฮือนอยู่ซานนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเดินทางไปเนาะ ก็ย้านหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าอันตราย เรื่องเกิดอุบัติเหตุเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ แต่ละมื้อมันก็สิบ่ฮู้ว่าสิเจอแบบใดพ่อพี่น้องเอ้ย เดินทางไปแต่ละมื้อก็ โอ้ย ทางสาวนวลก็สาธุสาการพ่อพี่น้องเอ้ย บุญค้ำนำสู่เนาะ เคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งพ่อพี่น้อง ครั้งหนึ่งมันมีรถ 12 ล้อเนาะ เพิ่นก็แบบแซงสาวนวลไป บัดนี้มันเป็นกำแพงเนาะ กำแพงแบบโค้งพ่อพี่น้องเอ้ย กำแพงโค้งไปทางแบบสะหวันนะเขตเนาะ บัดนี้รถใหญ่มันกระแทกเข้าพ่อพี่น้องนี่ อันนี้คือโค้ง อันนี้รถจักรสาวนวลเนาะ รถใหญ่แซง มันแหกกำแพงที่ม้าลายเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็บ่ฮู้ทางหลีก ถ้าสิหลีกไปทางนี้ มันก็เป็นเหล็กอ้อม จั่งใดล่ะ อ้อมทางถนนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าสิหมุนไปชิด ทางสาวนวลก็สิถืกเหล็กถืกหลาเนาะ ก็เลยว่า อ้าว เป็นไง เป็นใดเป็นกันเนาะ เสี่ยง เสี่ยงเป็นเสี่ยงไปพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า อ่ะ ปลอดภัย ก็รู้สึกแบบย้านๆ กลัวๆ อยู่เนาะ แต่ละทีไปก็ โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย บางทีก็ง่วงนอน บางทีก็เมื่อยเนาะ แบบเฮาขับรถน้อย เฮาสิปวดบ่าไหล่ แล้วก็ก้านคอ พ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบางทีก็มึนมือ มึนนิ้วเนาะ มึนนิ้วเฮาที่ว่าเฮาขับรถมอเตอร์ไซค์ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าอดทน อดทนไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าทางสาวนวลนี่อดทนมาตลอด ตั้งแต่อายุ 14 ปี 12 13 ปีพุ้นละพ่อพี่น้องเอ้ย เรียนอยู่ห้อง ป.5 เนาะ ก็หลายคนหลายคนก็อาจสิฮู้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสาวนวลอยู่ที่ผ่านๆ มา ก็คือเรื่องจริงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เรื่องจริงผ่านมาก็คือเรื่องที่ว่าอดีตผ่านมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถืกขาย นายหน้าพาไปหาเงินหาคำเนาะ ก็ครอบหยังครอบเฮาบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ดิ้นรน แล้วก็สู้ไปเนาะ เฮ็ดหยังทุกอย่างทุกสิ่ง เฮาต้องสู้ เฮาต้องบืน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บืนจุดนั้นยังบ่ได้ เฮาต้องไปเปลี่ยนอาชีพใหม่ หรือว่าเปลี่ยนพื้นฐานตัวเองไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าทางชีวิตนี้ ทางสาวนวลนี่มาเฮ็ดยูทูบ ก็คือสิบ่เปลี่ยนแปลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามักสิ่งนี้ และก็ภูมิใจที่ตัวเองได้เฮ็ดเนาะ บางทีก็ทำคลิปไป หลายผู้หลายคนก็สิบ่เข้าใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิเข้าใจในชีวิตเฮา หรือว่าการทำช่องยูทูบเกี่ยวกับสายบุญ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บางทีเฮาก็ไปอัปเดต หรือว่าถ่ายทำถ่ายคลิปไป และก็บ่มีผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์เข้ามาเนาะ ทางเฮาก็บ่สามารถแบบช่วยชูเพิ่นได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกมื้อนี้เนาะ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยเข้ามา ทางสาวนวลก็บ่ได้ไปเอาสิ่งเอาของมอบให้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็บ่มีต้นทุน ก็เฮ็ดได้แต่ว่าซอยเพิ่นล้านว่าอัปเดตเรื่องไถ่ถามภายในครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใด กินจั่งใด อุดมสมบูรณ์บ่ ขาดเขินบ่ จั่งซี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเฮาได้แต่ซอยเพิ่นทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชม แล้วก็ให้ทุกๆ คนพิจารณาว่าพอซอยเพิ่นได้บ่ และก็สามารถว่าให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญบ่ เท่านั้นล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็คือว่าแหละ โอ้ลมกันไป เพราะว่าทางสาวนวลก็บ่ได้ออกไปทางใด ก็มีแต่ไปสอบโทรศัพท์ กลับมาก็ โอ้ย มีปัญหาอีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิแก้ไขทางใดเนาะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ดูแลสุขภาพตัวเองแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าอากาศก็ร้อนร้อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็หลายผู้หลายคนก็สิบ่คือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิต ใช้ชีวิต หรือว่าทำมาหากิน แต่ละคน แต่ละอาชีพเนาะ มันก็แตกต่างกันหลาย พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกคนก็อยากได้เรื่องทางที่ว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเองเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ และก็คือว่าบางทีบางคนก็ลงทุนไปแล้วก็ผิดพลาดไป พ่อแม่พี่น้อง เช่น สาวนวลก็เคยผิดพลาดหลายอย่าง เพราะหยังคือเป็นแบบนั้น เพราะว่าความเฮาตั้งใจอยากได้อยากมี อยากมีอนาคตที่ดีของตัวเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อว่าสิมีสร้างรายได้ และก็สิมาเสริมครอบครัวตัวเอง สิ่งที่เฮาคิดไปและก็ทำไป และก็ล้มเหลว มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เฮาก็ โอ้ย แก้ไขยากเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็สาวนวลเว้ามาได้ก็ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่อยากสิว่าเนาะ ถ้าเฮาบืนเฮาสู้ แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็หนักแน่นกับมัน ก็สิพ้นผ่านด้วยดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาอ่อนแอ แล้วก็ท้อแท้ แล้วก็เบิดบัง ก็ถือว่าจบกันเนาะ คือทางสาวนวลก็เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่าง สิเป็นแม่ค้าขายเครื่องขายของ แล้วก็ผ่านจุดหยังแน่เนาะ เดี๋ยวสาวนวลเล่าให้ฟัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าชีวิตที่สาวนวลผ่านมาเนาะ ที่ว่าสาวนวลสิมาจุดนี้ มาฮอดจุดนี้ หรือว่ามาทำช่องยูทูบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสาวนวลผ่านหยังมาแน่เนาะ อายุ 14 ปี คือสาวนวลว่า 14 หรือ 13 นี่แหละ พ่อแม่พี่น้อง บ่ค่อยจำปานใด แต่ว่ายังน้อยอยู่เนาะ สาวนวลยังน้อยอยู่ แล้วก็ทางสาวนวลนี่ถูกขายให้นายหน้า นายหน้าก็ไปขายให้เฒ่าแก่ ก็เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านเนาะ เป็นแม่บ้าน แล้วก็อยู่หั้นประมาณอยู่ปีหนึ่งปีปลาย ก็บ่ฮู้ดอกว่าเบิดหนี้เบิดสินที่เพิ่นขายบ่เนาะ พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็ขอเพิ่นกลับบ้าน หลังจากหั้นก็มาอยู่อีกบ่อนหนึ่ง ก็ทั้งเลี้ยงน้อง เป็นแม่บ้านเช่นกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปไสเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ปิดประตูหน้าบ้าน เวลาเพิ่นออกไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ เพิ่นก็สิล็อกประตูแกล็บเข้า ทางเฮาก็บ่สามารถออกได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นคล้ายๆ ขังสาวนวลไว้อยู่ในบ้าน เฮ็ดงานอยู่ในหั้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากมาที่ว่าอยู่ไทย ทำงานอยู่ไทยรวมแล้วก็ 2 ปีกว่า เกือบ 3 ปีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อดทน ตื่นตั้งแต่ตี 2 ตี 3 เฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความทุกข์ลำบาก ก็อดีตผ่านมาแล้วเนาะ แต่ว่าอายุก็ยังน้อยพอสมควร ลางเทื่อก็ค่ำมาก็ไห้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไห้แบบท้อแท้ คิดฮอดบ้าน และก็คิดฮอดพ่อแม่ เพราะว่าเฮาก็ยังน้อย ยังบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่หยัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไป แต่ว่าตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดเวียก สาวนวลก็แบบเต็มที่เลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อว่าเฮามาไปทำงานเนาะ ก็คือว่าทั้งพ่อทั้งแม่ เพิ่นก็สิคอยท่าเฮา หวังนำเฮา หวังเงินนำเฮาหั้นล่ะเนาะ ก็เลยแบบตั้งใจเฮ็ด แบบ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู้ทนมาหลาย ทางสาวนวลก็ผ่านมา 10 กว่าปีเนาะ ตอนนี้ปัจจุบันนี่ก็ 29 เข้า 30 ทีแรกฮู้บ่ว่าสาวนวลนี่จำอายุตัวเองบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าทางแม่สาวนวลนี่ เพิ่นบ่ได้จดวันที่ปีเกิดของสาวนวล แต่ว่าจำมื้อเกิด และก็ฮู้จักคนญาติของสาวนวลเนาะ ก็คือ หรือว่าเป็นน้องสาวของพ่อ แต่ก็เกิดคนละมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สมมุติว่ามื้อวานนี้เนาะ ทางลูกน้องสาวพ่อน่ะเกิดก่อน แต่คือมื้อนี้สาวนวลเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไปถามเพิ่นว่าอายุเท่าไหร่ บัดนี้เพิ่นก็บอกเนาะ ว่าอายุทางสาวนวลนี่ประมาณเท่านี้เท่านั้นเนาะ บางสาวนวลทีแรกสาวนวลคิดว่าตัวเองอายุประมาณอยู่ 32 ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความจริงแล้วบ่ฮอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อายุ 29 ปี เข้า 30 เข้า 30 แล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วก็คือว่าแหละ 10 กว่าปีผ่านมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อดีตมันก็ผ่านมาแล้ว เฮาก็เลยมาสู้ทน เป็นสายบุญทุกวันนี้เนาะ ก็พออยู่ได้ก็แบบหาได้ก็ใช้ไปพ่อแม่พี่น้อง ก็พอแบบเฮาเฮ็ดไปแล้วก็มีความสุขก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็แบบเฮาได้ให้กับคนอื่น และก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามา และให้ทางสาวนวลนี่เป็นสะพานบุญให้ และก็คือว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สำบายใจ ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย และทางสาวนวลนี่ก็ผ่านจุดหนึ่งอีก เพราะว่าซื้อของแห้งไปขาย ไปขายอยู่ที่ตลาดเนาะ ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 พ่อแม่พี่น้อง บางทีก็เหงาเนาะเหงานอนเนาะ ขายดีบ่ก็บ่ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เทื่อก็ไปอันตลาดหนึ่งหรือว่างานหนึ่งนี่มีแต่ 1,000 กว่าบาท ทั้งต้นทุนทั้งกำไรเนาะ บางทีก็ท้อแท้ แล้วก็เฮ็ดมาประมาณอยู่ปี 2 ปี สาวนวลก็ยกเลิกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุนฮอนบ่มี กำไรหาย ต้นทุนหาย ก็เลยแบบเฮ็ดให้เฮาล้มเหลวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เว้าหลายพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี